สวัสดีครับพี่น้อง เย็นค่ำนี้เราก็มาอัปเดตลักษณะอากาศของประเทศไทยเราเป็นกรณีพิเศษนะฮะอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ ก็ด้วยความห่วงใยนั่นแหละครับ กระชับกระชับ เนื่องจากว่ามีพายุเคลื่อนเข้ามาปกคลุมประเทศไทยของเรานั่นเองนะพี่น้อง โดยเราก็จะไปส่องเส้นทางพายุว่าตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนแล้ว แล้วก็จะไปในที่ใด แล้วก็แนวโน้มการตกของฝนนะเส้นทางฝนของตั้งแต่ช่วงเย็นนี้นะครับ ก็คือ สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงเย็นไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้เพื่อให้พี่น้องเตรียมตัว ตั้งรับฝนกันนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่หรือจังหวัดที่พายุ หรือหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านนะฮะ โดยจากภาพที่ทุกท่านเห็นก็เป็นแบบจำลองพื้นกระแสลมมรสุมกำลังปานกลางนะครับพี่น้อง เจ็ดร้อยเฮกโตปาสคาลพัดสูงเหนือระดับน้ำทะเล สามกิโลเมตรครึ่งนะฮะหรือ สามพันห้าร้อย เมตร พี่น้องก็มองไปโดยเฉพาะก็คือตรงวงกลมสีดำที่ผมทำไว้นะฮะ เราก็จะเห็นว่าอัปเดตล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้นะฮะเวลาบ่ายโมงที่ผ่านมาศูนย์กลางของพายุโซนร้อนซูลิกนะฮะที่ขึ้นฝั่งมาแล้วเขาก็อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันเนี่ย เขาก็เข้ามาพรมแดนไทยในบริเวณจังหวัดนครพนม ก็เรียกกันได้เรียกได้ว่าก็มาตามนัดอะไรครับพี่น้องมาตามนัดเหมือนที่เราคาดการไว้เมื่อเช้ามืดนี้จริงๆนะฮะซึ่งณปัจจุบันที่ผมนั่งพูดกับพี่น้องอยู่นี้ ก็ประมาณสี่โมงเย็นนะฮะเกือบเกือบสี่โมงเย็นพายุดีเปรสชันก็เดินทางมาถึงแถวแถวบริเวณจังหวัดสกลนครเชื่อมต่อกับอุดรธานีนะครับศูนย์กลางของเขาด้วยความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางลดลงไปนะครับลดลงไปอีกเหลือไม่ถึงสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับพี่น้อง นั่นก็หมายความว่า depression ที่ได้เข้ามาทางจังหวัดนครพนมนั้นก็ได้เริ่มอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะฮะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง โดยทั้งนี้ก็จะมีทิศทางเคลื่อนไปทางซ้ายมือนะครับทางทิศตะวันตกฮะ ตะวันตกเฉียงเหนือนะฮะซึ่งในช่วงเย็นค่ำนี้ไปจนถึงหกโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจังหวัดในอีสานตอนบนนะฮะก็คือจังหวัดอุดรธานีหนองบัวลำพูและก็จังหวัดเลยนะฮะ ก็แถวๆนั้นนะฮะซึ่งจะเป็นทางผ่านของพายุจากนั้นในเช้าวันพรุ่งนี้ก็จะเข้าปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือนะพี่น้อง ภาคเหนือ เริ่มก็จังหวัดพิษณุโลกนะฮะแล้วก็ไปอุตรดิตถ์นะฮะต่อไปเห็นไหมครับก็ประมาณนั้นช่วงเช้าๆพรุ่งนี้โดยอิทธิพลของพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับกำลังแรงลูกนี้จะทำให้พื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยในทุกภาคนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่เน้นนะครับพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานก็จะมีฝนตกต่อเนื่องในค่ำคืนนี้เป็นบริเวณกว้างนะฮะ ผมดูทรงแล้วเนี่ยพี่น้องหย่อมหรือพายุลูกนี้การยกตัวของกระแสอากาศจะอยู่ในวงรอบในนะฮะ วงรอบในเป็นหลักนะฮะของกระแสลมไซโคลนิกเนี่ยครับที่มันหมุนอยู่นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ตรงนั้นนะก็มีปริมาณฝนตกเยอะดังนั้นเมื่อเป็นลักษณะแบบนี้ พื้นที่จังหวัดที่อยู่ในแนวเส้นทางผ่านของศูนย์กลางหรือหย่อมนะฮะศูนย์กลางหย่อมและก็รอบๆนะซึ่งก็ได้ด้านบนนะครับก็คือจังหวัดดังกล่าวข้างต้นที่ผมบอกมาในพื้นที่จังหวัด บึงกาฬหนองคายสกลนครอุดรธานีหนองบัวลำพูและจังหวัดเลย ในคืนนี้ก็จะมีฝนตกหนักนะฮะแล้วก็บางแห่งก็จะมีตักตกหนักมากนะครับพี่น้องในค่ำคืนนี้ต้องเฝ้าระวังครับและก็ในช่วงก่อนรุ่งสางถึงเช้าเนี่ย ฝนก็จะเริ่มไปตกเยอะเลยนะครับต่อเนื่องที่จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือก็เริ่มที่พิษณุโลกอุตรดิตถ์แล้วก็จังหวัดสุโขทัยนะครับก็สามจังหวัดนี้ก็เฝ้าระวังกันในช่วงเช้าเช้าเช้ามืดเนี่ยครับ ย้ำอีกทีนะครับฝนตกหนักไม่ใช่ตกโครมครามลงมาจนหลังคาบุบนะครับพี่น้องจะเป็นฝนตกแรงสลับเบานะฮะเฉยๆแต่ก็จะตกแช่ตกยาวอะครับ และจากโมเดล Ensemble Heat Map เนี่ยครับการพาความร้อนหรือการเคลื่อนของกลุ่มฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะในทุกๆหนึ่งชั่วโมงตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงเย็นของวันนี้ไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ซึ่งเป็นเส้นทางฝนของค่ำคืนนี้นะครับพี่น้องย้ำอีกทีนะครับจากเย็นนี้ไปจนแค่จนถึงแค่ช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยว เช้ามืดพรุ่งนี้นะฮะ เราก็มาอัปเดตกันอีกทีของพรุ่งนี้กันนะครับพี่น้อง โดยพื้นที่ภาคเหนือนะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะตกได้บริเวณจังหวัดลำปางนะแพร่น่าน อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกเพชรบูรณ์ตากกำแพงเพชร ก็นับว่าโชคดีนะครับพี่น้องที่เส้นทางพายุเนี่ยดูทางภาคเหนือเส้นทางพายุฮุกต่ำลงนะฮะไม่งั้นพี่น้องเชียงรายกับพะเยาก็คงงานเข้าวิกฤตซ้ำอีกนะฮะแล้วตอนนี้พี่น้องในจังหวัดภาคเหนือบนอย่างแพร่น่านลำปางคืนนี้ก็ ก็ขอให้เฝ้าระวังนะครับ อาจจะฝนน้อยกว่าทางพิษณุโลกทางภาคเหนือล่างแต่ก็ข้างบนมันอิ่มน้ำนะครับก็อย่าประมาท ไปดูพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะครับตกได้บริเวณจังหวัดเลยบึงกาฬ หนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี ซึ่งหกจังหวัดนี้นะครับพี่น้องหกจังหวัดพื้นที่อีสานล่างด้านท้ายนี้ฝนจะเกิดจากแนวสอบของลมระดับล่างนะครับที่วิ่งมาทางตะวันตกชนกับลมที่สวิงหลุดออกจากขอบพายุ ก็น่าจะตกบางส่วนนะฮะไม่เต็มพื้นที่นะครับสำหรับพี่น้องรอฝนก็ไม่เป็นบริเวณกว้างนะครับ สำหรับพื้นที่ภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรี พระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดฮะ โดยพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังสงขลา ในขณะที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านในช่วงเย็นและค่ำคืนนี้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ตกได้บางแห่งบริเวณแขวงไซยบุรีเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์เชียงขวางหัวพันบริคำไซเซกองอัตตปือและจำปาสัก ไปดูคลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องคลื่นลมในทะเลในช่วงค่ำคืนนี้นะฮะฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร สำหรับฝั่งอันดามันนะฮะ ทั้งตอนบนตอนล่างเลยคลื่นสูง สาม เมตรขึ้นไปสวัสดีครับ